เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาครับที่ถือว่าอยู่คู่กับชาวไทยพวนของเรามาอย่างช้านานทีเดียวครับ มาครับทุกคนครับ ผมพาไปชมครับยายพิรมกากระทิงนะครับ ซึ่งท่านเองมีความชำนาญเรื่องของการทอผ้าตั้งแต่อายุประมาณ 11 ขวบทีเดียวนะครับ จากนั้นนะครับก็ศึกษาจากคุณพ่อคุณแม่ จากคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย และสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆครับจนถึงขั้นมีความชำนาญนะครับ ครับขณะนี้นะครับคุณยายพิรมกากระทิงนะครับตอนนี้ผู้ถือว่าเป็นปราชญ์ท้องถิ่นของชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวอีกหนึ่งท่านครับที่มีความเชี่ยวชาญและก็มีความชำนาญเกี่ยวกับการทอผ้าขาวม้า ซึ่งผ้าขาวม้าของเราเองครับมีความเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยพวนบ้านเสี้ยวของเราคือต้องมีการเก็บเชิง การเก็บเชิงนั้นนะครับหมายถึงการเก็บลวดลายของลายช้างและลายม้านั่นเอง ที่ท่านเห็นอยู่นี้ครับ คุณยายพิรมนั้นกำลังจะทำในส่วนของการเก็บเชิงลายช้างนั่นเองนะครับ ซึ่งจะใช้กระบวนการในการยกช่วยนะครับในการยกซึ่งกระบวนการนี้จะทำให้ในการนำลวดลายต่างๆ เหล่านั้นนะครับ มีความรวดเร็วขึ้น แล้วก็ไม่ต้องใช้ความจำมากนะครับ เพราะว่าในกระบวนการในส่วนของการจกนั้นนะครับ เขาในการยกช่วยเนี่ยจะทำให้ลวดลายต่างๆ เหล่านั้นนะครับ จำได้ง่ายขึ้น แล้วก็กระบวนการในการเก็บลวดลายนั้นค่อนข้างได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ภาษาไทยพวนเรียกว่าการล้วงนั่นเองนะครับ เป็นกระบวนการในการล้วงเส้นด้ายนะครับ ให้ขึ้นลายขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่คือในกระบวนการหนึ่ง ซึ่งช้างนะครับสังเกตได้ว่าคุณยายนั้นได้นำสีต่างๆนะครับ มาสร้างให้เกิดลวดลายและก็เกิดสีสันมากมายเช่นกันนะครับเพราะเป็นในส่วนของโทนของสีเขียว เขียวเข้มเขียวอ่อน สีม่วง สีฟ้า และสีเหลืองนะครับ ส่วนเส้นฝ้ายนั้นนะครับจะเป็นเส้นฝ้ายของเส้นไหมใยประดิษฐ์นะครับ เพราะว่าชาวบ้านเองมีความนิยมชมชอบ เพราะว่า 1. ทำง่าย 2. ครับมีความเหนียว 3. มีความคงทน 4 ก็คือสีสันสดใส แล้วก็อายุการใช้งานยาวนานพอสมควรทีเดียวนะครับตำหุนี่ตั้งแต่สมัยเหลือเนี่ย
และ
ตั้งแต่ออกโรงเรียนมาแหละ
โรงเรียนนี่สมัย14 15
14 มาถึงแล้วก็
12 13 ป.4
ป .4 อะ
ก็ 10 ขวบ
ป 10 11 ขวบ
11ขวบบุ้ย11ขวบนี่ก็เริ่มเอ็นหูเลยบ่
เออเอ็ดถุงน้อยก่อน
โม เริ่มต้นเอกจากถุงน้อยก่อน
เออ
ช้างทรงเครื่องม้าทรงเครื่องนี่ก็มีบ่
ยังบ่ได้เอ็ดเลย
ยังไม่ได้เอสแต่พูดถึงว่าเขาเห็นมันก็มีคือกันแต่ของ
ถ้ามีก็มีคือกัน
ยายหลมนี่มีแค่ช้างธรรมดากับม้าธรรมดาอ๋อ
ธรรมดา จ้า
แล้วสีอื่นๆนี่สีเขียวเจ๊เจ้าได้เอ็ดบ่
สีเขียวก็เอ็ด
หันได้เอสอยู่ แล้วมี
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
เออ
โอ้หลายสีคือกันเนอเฮา
จ้า
แล้วส่วนมากนี่ มีคนถามหานี่เก้
แดงหลาย ตาแดง
ตาแดงก็หลายตาแรกนี่ตาแดงนี่คือเป็นที่นิยม
ที่นิยม
แต่ละมือก็จะได้เนาะ
เออ
แล้วก่อนที่จะขึ้นลายช้างนี่ฮ้องลายเพียงอันนี้เนี่ย
อันนี้เพิ่นฮ้องขีดลอด
อ๋อ ขีดลอด
ขีดลอด
ขีดลอดแล้วแต่เขาจะเสือลายคือกัน
แล้วแต่เสือสี
เสือสี เออ มันเสือลาย เสือสีฝ้าย
ต้องเสือสีฝ้าย เสือสีหางก็ได้
แล้วแต่เขาจะจินตนาการเสือเข้าไปให้มันงาม
เออ
ก็เฮาท่าดีเฮา ฟืมนี่ยังเป็นฟืมไม้อยู่เนาะ
ฟืมไม้ ยังเป็นไม้เก่า
เป็นไม้อยู่ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาพอสมควร ในการยกลาย ในการล้วงลาย ตอนนี้ก็กำลังเป็นลำตัวช้างละ ต่อไป
เป็นขา
ต่อไปเข้าไปส่วนของขาช้าง ขาช้างนี่ต้องไปกี่รอบ
ห้าหกรอบพู้นแหละ
อ๋อ
ขาปะ
ขาช้างนี่ต้องทำย้ำอีกประมาณ 5-6 รอบก็จะได้เป็นขายาวออกมา